สวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ วันนี้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้พามาดูตู้แช่สุดพิเศษเลย บอกเลยว่าเป็นตู้แช่สองประตูที่ทุกคนรอคอยมากๆนะคะ เพราะว่าสามประตูนี่ตอบโจทย์การใช้งานสุดๆนะคะ ก็เลยได้มีเจ้าตัวสองประตูรุ่นพิเศษออกมานะคะ เป็นตู้แช่สเปคห้างเลย สเปคห้างยังไงไปดูกันทีละตัวเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ รูปทรงของเขาสวยงามมากๆนะคะ มาด้วยสีโครงตู้เป็นสีดำนะคะ ภายในเป็นสีขาวสว่างสวยงามมาก แล้วก็คอมเพรสเซอร์จะอยู่ด้านล่างนะคะ ทำให้เราสามารถหยิบจับสินค้าได้อย่างสะดวกมากๆนะคะ แล้วมาดูภายในกันค่ะว่าจุดเด่นพิเศษของเขานะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ในส่วนของคอยล์เย็นเนี่ยจะให้พัดลมมาถึงสองตัวด้วยกันนะคะ ด้านบนจะเป็นสแตนเลสหมดเลยนะคะ ตัวนี้ที่สีขาวๆเป็นสติกเกอร์กันรอยเท่านั้นเองนะคะ อ่า จะเห็นสแตนเลสแวบๆมาแล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับตัวชั้นวางนะคะ เจ้ารุ่นนี้นะ ชั้นวางจะทะลุถึงกันหมดเลยนะคะ จะไม่มีช่องว่างตรงกลาง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวของหล่นของอะไรอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ที่เพิ่มเข้าไปอีกก็จะเป็นที่ล็อกขวดนะคะ จะเสริมที่ล็อกขวดทุกชั้นวางเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้โห เนรมิตร้านเราให้เหมือนในห้างในเซเว่นได้เลยนะคะ แล้วก็จะดูว่า อุ๊ย ทำไมมันสว่างจังเลย เพราะว่าตัวนี้ให้หลอดไฟ แอล อี ดี มาถึงสองหลอดด้วยกันนะคะ ซ้ายแล้วก็ขวากันเลยนะคะ โอ้โห ถ้าตู้ปกติเนี่ยมีแค่แกนกลางอันเดียวเท่านั้นอาจจะสว่างไม่เพียงพอนะคะ และจุดสำคัญเลยก็คือการระเหยน้ำอัตโนมัติค่ะ ทำให้เราสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ เอาเวลาไปดูแลลูกค้าได้มากยิ่งขึ้น ไม่ต้องเทน้ำทิ้งอีกต่อไปแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ